วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแม่งก็รวมหัวกัน ค่าไฟแม่งยังแพงอยู่เหมือนเดิมเวลาขึ้นเวทีนายกอบจแม่งก็ทุบค่าไฟทุบค่าไฟ กูเห็นมึงทุบเฉพาะแค่บนเวที ขึ้นหาเสียงแล้วก็หลอกลวงประชาชนจะทุบค่าไฟสุดท้ายตอนนี้เป็นไง เหมือนเดิม ค่าไฟแม่งก็ยังเหมือนเงินเท่าไหร่อ่ะ4 บาทกว่าหรือเท่าไหร่ละผมก็ไม่รู้อ่ะบอกจะลดมา3.70 บาท 3.50 บาทแม่งก็โม้หลอกลวงประชาชนไป เวลาขึ้นภาษีเนี่ยเวลาขึ้นเวทีหาเสียงเนี่ยอยากได้คะแนนเสียงมึงก็หลอกประชาชนไปจะทุบค่าไฟจะทุบค่าไฟมึงทุบจะแค่ บนเวที นะครับนะมึงจะทุบแค่บนเวทีอ่ะ พอลงจากเวทีมึงไม่เห็นมึงทุบเลยค่าไฟแม่ก็ยังแพงเหมือนเดิม นะพี่น้องประชาชนแม่ก็ยังลำบากมันก็หลอกคนจนไปเรื่อย นะผลสำรวจนิด้าโพลยังบอกนะครับว่านะ การเลือกตั้งนายกอบจที่ทั้งเชียงรายทั้งเชียงใหม่ไม่เลือกเพื่อไทยเพราะฉะนั้นทักษิณจะไปทุบค่าไฟยังไงแล้วแต่เนี่ย นะครับไม่มีผลต่อการเลือกตั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ประชาชนแม่ก็เริ่มฉลาด นะประเภทมาแล้วก็เดี๋ยวผมแจกอยากได้ไหมครับ 10,000 ประชาชนถามเงินมึงเหรออ๋อไม่ใช่หรอกเงินพวกมึงนี่แหละ เดี๋ยวกูจะไปหาทางไปแคะไปอะไรมาไปกู้มาแจกให้นะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนต้องฉลาดนะว่าอยากได้ไหมอีก10,000ได้ไปแล้ว 10,000ดีไหมครับ คนแก่อยากได้ไหมครับ นะ ประชาชนแม่งอยากจะนั่งๆก็ถาม เงินมึงเหรออ๋อไม่ใช่เราเงินพวกมึงแหละ นะครับนี่ระยะยาวแม่งก็เยอะ นะครับผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินนะเพราะอะไรคือมันเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้า และการซื้อเสียงล่วงหน้าไม่เป็นไรนะถ้ามึงช่วยเหลือประชาชนก็ไม่เป็นไรแต่ปลายกลายเป็นลักษณะอะไร มันเหมือนว่ามึงไปเอาเงินภาษีไปเอาเงินของคนทั้งประเทศมาแล้วก็มาซื้อเสียง อันนี้ผมไม่เห็นด้วย นะนโยบายอื่นๆก็ว่ากันไปแก้ไขเศรษฐกิจโอ้เลือกพรรคเรา นะพรรคเราเก่งเรื่องแก้เศรษฐกิจเอามึงอยู่กันมาเนี่ยจะปีครึ่งแล้วเนี่ย ประชาชนยังลำบากมีใครสบายบ้างล่ะถามนี้ นะใครที่เลือกพวกมึงกันไปเป็นรัฐบาลกันเนี่ยไม่ว่าพรรคไหนนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อพรรค เนี่ยเลือกพวกมึงเข้าไปเนี่ยปีกว่าแล้ว นะ พรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพรรคอะไรต่ออะไรประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคอะไรพรรคลูกชายบรรหารพรรคอะไร เลือกพวกมึงเข้าไปไหนแก้ปัญหาเศรษฐกิจมึงทำอะไรกันได้บ้างเนี่ย จะตายหงตายหากันหมดแล้วจริงไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยไอคนที่เลือกมึงไปเนี่ยกูไม่น่าเลือกมึงเลยคนยากคนจนคิดเข้าไปแล้วมึงเข้าไปแล้วจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพวกเราจะอยู่ดีกินดีอยู่กันอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใครอ่ะ ก็มีแต่พวกเองและพวกมึงเนี่ยอยู่กันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคนละหมื่นล้าน2 ล้านไอ้ห่าวันนึงแม่งนะนาฬิกาเรือนละ3 ล้าน10 ล้านเสื้อผ้าตัวละเป็นแสน พวกมึงนี่เป็นตัวอย่างของคนที่อยู่ดีกินดีเลยนะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็พวกมึงเนี่ยแหละแต่ประชาชน นะครับ เนี่ยเข้าใจไหมเดี๋ยวบางคนบอกเอาเงินกู้เงินมาแจกเอาเงินภาษีมาแจก ทำให้มีหนี้สาธารณะเหมือนรูดบัตรเครดิตล่วงหน้า นะครับบัตรเครดิตเนี่ยธนาคารเนี่ยเวลาเขาประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้เขาสมัยก่อนรูดไปรูดไปรูดปื๊ดรูดปื๊ดเดี๋ยวนี้ไม่แล้วก็บอกรูดแต่พอสมควรใช้จ่ายแต่พอสมควร ไม่ต้องรูดเยอะ ถึงเวลาก็ ชำระหนี้เต็มไม่ต้องผ่อนชำระไม่ต้องเสียดอกเบี้ย 16% เนี่ยผมก็ใช้บริการบัตรเครดิตก็วงเงินก็เยอะแต่ไม่ก็ได้รูดหาเลย นะพอรูดไปแล้วก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ นะก็เหมือนกันเนี่ยนะขึ้นหาเสียงก็อยากได้อีกหมื่นไหมครับเงินมึงเหรอประชาชนถาม นะครับอันนี้ก็ฝากกันนะครับมีเรื่องอะไรครับ เรื่องการยิงกันตายอะไรต่างๆนะครับก็กรณีของยิง อดีตสสกัมพูชานักเคลื่อนไหวก็ไอ้มือปืนเป็นคนไทยแม่งรับจ้างมา 60,000 บาท นะแล้วก็ฆ่ากันตายแล้วประเทศเราเนี่ย แม่งปล่อยให้บุคคลสำคัญมาถูกยิงตายในประเทศแล้วประเทศไทยใครแม่งเขาจะมาเที่ยว นะพอการนำเสนอข่าวพวกรัฐบาลแม่งก็บอกไอ้พวกนี้ไม่รักชาติเราแม่งนำเสนอข่าวแต่เรื่องไม่ดี มึงจะปกปิดไว้ยังไงอะนะอดีตนักการเมืองกัมพูชามาเมืองไทยกลางเมืองกรุงเทพ โดนยิงกระบาลเสียชีวิตตาย นะครับโอเคโชคดีที่จับได้นะไปจับได้ที่กัมพูชา พอจับได้เสร็จไอ้แม่งก็ไม่ซัดทอดใครเลยเพราะอะไรพวกนี้เป็นพวกอะไร อาชญากรอาชีพ นะมันก็ตัดตอนไปอ่ะลูกพี่ดูแลมึงนะมึงก็ติดคุกไปนะรับสารภาพประหารแม่งก็เหลือตลอดชีวิตตลอดชีวิตเดี๋ยวก็10 ปีก็ออกจากคุกแล้ว ออกจากคุกมาเดี๋ยวมึงก็มาฆ่าคนต่อรับตังค์จากกูไปลูกเมียก็สบายคือสังคมไทยเป็นสังคมที่แบบคนไม่เกรงกลัวกฎหมาย คนไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะอะไรแม่งไปทุจริตคอร์รัปชัน3 คดี 4 คดีก็นอนโรงพยาบาลไม่ต้องนอนคุกก็ทำได้ นะที่พี่เดพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะแต่กำลังอธิบายว่าสังคมไทยแม่งกันนะคนใหญ่คนโตคนเป็นอดีตนายกคนเป็นรัฐบาลเป็นอะไรเวลาทำผิดพอมึงรู้ว่ามึงจะติดคุกมึงก็หนีไปอยู่ต่างประเทศสักพักมึงก็กลับมา ปั่นกระสงกระแสจ้างสำนักข่าวจ้าง ไอ้พวกรับจ้างเคลียร์อะไรเยอะแยะ นะบางคนแม่งก็ ตอนแรกๆก็สนับสนุน นะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ นะให้มีการให้สวมีอำนาจเลือกนายกพอสักพักประยุทธ์หมดอำนาจแม่งเปลี่ยนสีใหม่ สนับสนุนทักษิณแทน นะครับนะคนบางคนไม่ได้บอกว่าเป็นใคร นะครับตอนสมัยเขายึดอำนาจแม่งก็ไปเลียรองเท้าบูท ได้รับการแต่งตั้ง มียศถาบรรดาศักดิ์พอประยุทธ์หมดอำนาจแม่งก็เปลี่ยนใหม่มาเลียทักษิณเลียอุ๊งอิ๊งแทน นะคนประเภทนี้แม่งก็มีก็คือพูดง่ายที่ไหนมีอำนาจมึงก็ไปคนประเภทนี้เราก็อย่าไปให้ราคาแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครเอาพูดรวมๆสังคมไทยนะไอ้พวกที่เลียพวกปฏิวัติ ตอนนี้พวกปฏิวัติไม่มีแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ยุ่งการเมืองแล้วยึดอำนาจเสร็จเป็นนายกเสร็จ ท่านก็ไปเป็นองคมนตรีก็จบไปแล้วพอเลียประยุทธ์เสร็จนะแนะนำให้เขา ให้สวสามารถเลือกนายกได้เรียบร้อยอยู่ในอำนาจได้ยาวนาน8 ปีอะไรก็ว่าไป พอประยุทธ์หมดอำนาจมันเปลี่ยนใหม่แต่ก่อนเนี่ยมันด่าทักษิณตอนนี้กลายแล้ว นะ เลียแข้งเลียขาทักษิณ นะ คือสังคมไทยแม่งคนพวกนี้แม่งก็ยังอยู่ได้นะได้ดิบได้ดีสบายลอยหน้าลอยตามีตังค์ใช้ทุกเดือน นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง สังคมไทยแบบนี้แม่งก็วนไปแบบนี้นะ สมัยก่อนก็ด่ากันตอนนี้แม่งก็ไปจับมือกัน นะครับนี่คือบ้านเมืองเราเพราะนั้นก็อย่าไปคาดหวัง วันนี้อากาศหนาวนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับบางจังหวัดก็0 องศาบางจังหวัดก็ติดลบอะไรก็ว่าไปก็ดูแลตัวเองนะครับรักษาสุขภาพ อย่าไปหวังว่าใครจะมาช่วยเราเลย โดยเฉพาะไอ้สภาพการเมืองประเภทเสือสิงห์กระทิงแรดมารวมกันเนี่ยแม่ง นะอย่างมากก็เป็นได้แค่สวนสัตว์มันคงไม่ใช่รัฐบาลที่มีเอกภาพหาเลยหรอก นะกระทรวงนี้กูดูแลกูก็นโยบายของกูกระทรวงนี้กูดูแลก็ของกูกระทรวงเกษตรก็ของมึงพลังงานของมึงกระทรวงการคลังก็มึงคือต่างคนต่างมึงก็ไปไง ทำงานทำการเข้าไปหรือบางคนก็บอกต่างคนต่างมึงก็ทำมาหากินกันไป มันไม่รู้แม่งเห็นหัวประชาชนกันบ้างหรือเปล่าก็ฝากไว้ นะครับ เช้านี้ปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินก็ยังเยอะนะครับใครที่มีปัญหาหนี้สินนะครับเป็นหนี้เป็นสินก็ควรจะใช้เขา นะครับเดี๋ยวนี้ทวงหนี้มันก็ทวงกันแรง พันเดียวยังโดนกระทืบเลยที่ชลบุรีมาปรึกษาหารือกับพี่เดช นะครับเพราะฉะนั้นการทวงหนี้มันแรงนะครับ นะเดี๋ยวนี้ก็ทวงหนี้ผิดกฎหมายก็เยอะคนก็ไม่ค่อยสนใจแล้วทั้งประจานทั้งอะไรต่างๆมันก็มีกฎหมายทวงหนี้แต่ไม่ใครกลัวหรอกกลัวไม่ได้หนี้คืน นะใครมีปัญหาเรื่องการทวงหนี้ต้องการสอบถามอะไรก็มาเทคนิคการทวงการสืบทรัพย์การหาทรัพย์ นะครับนะไม่ฟ้องก็ไม่จ่ายก็ต้องทำ พอฟ้องเสร็จมันก็ยังสามารถสืบทรัพย์บังคับคดียึดทรัพย์อะไรได้ พี่น้องประชาชนก็ต้อง นะครับ ดูแลตัวเองกันด้วย นะไม่จำเป็นก็อย่าไปให้ใครกู้หนี้ยืมสิน เดี๋ยวปัญหานี่เยอะมากใครมีปัญหาเรื่องการทวงหนี้นะตามหาตัวลูกหนี้ไม่ได้ อยากจะฟังเทคนิคอะไรจากอาจารย์เดย์เพราะว่าผมเป็นนักทวงหนี้มาก่อน แล้วก็เป็นวิทยากรฝึกอบรมนักทวงหนี้ก็ นะ โทรมาถาม inbox มาถามนะครับว่าเป็นหนี้ไม่ใช้ต้องทำอย่างไรอะไรเดี๋ยวผมก็จะอธิบายวิธีการทวงหนี้ เพราะผมก็รับจ้างทวงหนี้มาก่อน เป็นวิทยากรสืบทรัพย์บังคับคดีตามหาตัวลูกหนี้ก็เอาว่ามา ส่วนใครเป็นลูกหนี้ก็เป็นหนี้เขาต้องใช้นะครับถ้าไม่ใช้ก็ต้องเจรจาอย่าไปหลบหน้าหลบตาสมัยนี้เขาก็ตามทำร้ายร่างกายตามสืบตามฆ่า นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหนี้ก็ต้องใช้เขาอย่าไปโกงเขา แล้วก็พวกหนีหนี้นะครับระวังนะครับ มันอาจจะโดนฟ้องเพิกถอนเอาทรัพย์สินคืนที่คุณไปเอาไปใส่ชื่อญาติพี่น้องอะไรต่างไม่ได้ นะครับนะไม่ได้แล้วเขาก็ฟ้องเอากลับมาได้แล้วก็ฟ้องคดีอาญาโกงเจ้าหนี้ได้นะ เพราะฉะนั้น เป็นลูกหนี้ก็อย่าไปคิดคดโกงครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเช่าซื้อเช่าทรัพย์เนี่ยเยอะเลยครับเนี่ยเช่าซื้อรถแล้วก็ไม่มีเงินจ่าย ส่วนใหญ่ก็โทรมาถามจะทำยังไงก็ทำใจนะครับก็ไปเอาไปเช่าซื้อรถเข้ามา ก่อนเช่าซื้อแม่งก็ไปคิดเอามาก็ไปหาประโยชน์อะไรไม่ได้รถผ่อนไม่ไหวก็คืนเข้าไปทุกคนเอาไปขายต่อ เขาเรียกอะไรสร้างเวรสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้น เป็นหนี้เป็นสิน รถเนี่ยไม่มีเงินผ่อนก็คืนเข้าไปบางคนเอาไปขายต่อขายดาวขายอะไรมันทำไม่ได้นะ คุณจะไปเอาทรัพย์สินชาวบ้านเขาทรัพย์สินไฟแนนซ์ไปขายต่อได้ไง นะเขาทำสัญญาเช่าซื้อกับคุณถ้าคุณไม่อยากผ่อนไม่ไหวคุณก็ต้องไปคืนเขาถ้าคุณอยากเปลี่ยนสัญญาก็ต้องให้เจ้าของทรัพย์สินเขายินยอมด้วย นะครับนะเยอะแยะเนี่ยเอารถไปขายต่อเนี่ยแล้วก็ถูกดำเนินคดีถูกอะไรฟ้องร้องต้องเปลี่ยนชื่อย้ายบ้านย้ายช่องเปลี่ยนงาน โดนยึดทรัพย์ คดีความพวกนี้ก็เต็มศาลนะครับมันเกิดจากการที่ไม่มีระเบียบวินัยทางการเงิน นะครับเมื่อไม่มีระเบียบวินัยทางการเงินพอผ่อนชำระไม่ได้ ก็แทนที่จะหยุดยั้งความ วุ่นวายเหล่านี้ก็ไปไงเอาไปขายต่อพอขายต่อมันก็กลายเป็นคดียักยอกติดคุกติดตารางไอ้คนซื้อก็รับของโจร ซื้อกันไปตั้งหลายทอด เอาไปวางตามเต็นท์บ้างประกาศขายบ้างทำทะเบียนปลอมคู่มือปลอมมาวิ่งกันในต่างจังหวัดกรุงเทพ นะครับเนี่ยสังคมไทยมันเน่าเฟะ เพราะฉะนั้นเราผ่อนไม่ไหวก็ไปคืนเขาจบ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์ด้วย นะครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ละบ้านเมืองเราเข้ามากดไลค์กดแชร์นะเตือนภัยผ่อนไม่ไหวเอารถไปคืน เตือนภัยจากพี่เดย์นะไม่มีใครเขาแนะนำแบบนี้หรอก มีนักกฎหมายทนายความบางคนก็ไปเอาใจไอ้พวกที่เบี้ยวหนี้ นะยึดรถไม่ได้ต้องบอกเลิกก่อนต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ใครจะมายึดรถเราเราก็ไปไงอย่าไปยอมนะครับ ไอ้พวกนี้เขาเรียกนักกฎหมายสายโจร นะครับแนะนำให้เขาทำผิดกฎหมายเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ไหวแล้วแบงค์ไฟแนนซ์เขากาหัวเลยพวกนี้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรกับธนาคาร นะ เป็นลูกหนี้ฟังทางนี้ เป็นหนี้ไม่ต้องใช้ทำยังไงปรึกษาผมเองครับผู้เชี่ยวชาญด้านการโกงหนี้ไอ้คนพวกนี้เราอย่าไปยุ่งนะครับพี่น้องครับ